อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมอยู่กับรายการ BGK Casting นะครับผมกับช่วง BGK รีวิว นะครับผมสำหรับใครที่ไม่รู้จักช่วงนี้นะผมให้กดปุ่มตัว i มุมขวาบนเลยนะฮะอ่ะแล้วของที่จะมารีวิวในวันนี้นะฮะก็คือ Samson Go Mic นะครับอ่าเป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะครับผมที่ตัวเล็กมากนะครับเป็นน่าจะตัวเล็กที่สุดนะฮะอ่านี่ก็คือส่วนของตัวกล่องนะผมด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้นะฮะตรงนี้จะมีนี่ก็เขียนว่า perfect for Skype FaceTime YouTube Video and more นะฮะก็คือเหมาะสำหรับคุย Skype แล้วก็ทำทำวิดีโอทำคลิปอะไรอย่างนี้นะฮะตรงนี้ก็จะมีเขียน portable ยู เอส บี microphone นะก็คือเชื่อมต่อโดย ยู เอส บี นะฮะเป็น mini ยู เอส บี นะครับด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้นะส่วนด้านหลังนะผมก็จะมีบอกพวกฟีเจอร์ต่างๆนะฮะตรงนี้ก็จะมีเขียนนะฮะว่า Samson Samson เหมาะกับพวกร้องเพลง Skype กล่องขาด กล่องขาดนี่ไม่ต้องถามนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะตอนแกะกล่องไม่รู้ว่ามีสกอตเทปติดอยู่ข้างบนนี้ แล้วมันก็เลยเละเทะเละตุ้มเป๊ะอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวเราดูที่ตัวจริงกันเลยดีกว่านะอ่ะตอนแกะออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะผมก็จะมีกล่องเป็นกล่องเหมือนเหมือนมันไม่ใช่โฟมมันคืออะไรก็ไม่รู้นะฮะอันนี้ก็จะมีแนะนำโปรแกรมนะผม Samson Sound Sound Deck นะใช่ Sound Deck เปล่าวะอ่าน Sound Deck ป่ะเออช่างมันนะอันนี้ก็จะเป็นใบไว้อะไรวะเนี่ยมันคืออะไรก็ไม่รู้นะผมแต่ว่าเขาเขียนว่าถ้าซื้อถ้าไม่ได้ซื้อไมค์ตัวนี้ที่อเมริกานะผมให้ให้เข้ามาในเว็บไซต์ Samson Samson Tech dot com where to buy อะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะช่างมันอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นคู่มือนะฮะเป็นคู่มืออ่ะก็เปิดอ่านเอาไม่มีภาษาไทยนะฮะอืมในกล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะ อย่างแรกนะฮะที่มีอยู่ในกล่องนะก็คือสาย ยู เอส บี นะฮะเป็น mini ยู เอส บี นะครับอ่ะแกะออกมาอ่ะนี่ก็จะเป็นส่วนของสายนะ ตรงนี้ก็จะเป็นโอ้โหถุงร่วงไปแล้วสาย ยู เอส บี ก็จะเป็นอย่างนี้นะเป็น mini ยู เอส บี นะฮะอ่าอันนี้ก็เป็น ยู เอส บี ธรรมดา แล้วก็มีตัวกันมีสัญญาณรบกวนนะฮะอ่าโอเคต่อไปต่อมานะผมจะมีจะมีเหมือนน็อตเป็นน็อตเอาไว้เอาไว้ยึดติดกับขาตั้งไมค์นะฮะก็ช่างมันนะ อันนี้ก็คืออะไรก็ไม่รู้นะฮะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเอามาดูทางด้านตัวไมค์กันบ้างนะผมด้านตัวไมค์นะผมตอนแรกนะจะมีที่ใส่ไมค์มาอย่างนี้เลยนะฮะดูดีมีระดับสวยงามโคตรๆอ่าแล้วก็เปิดซิปออกมานะผมแล้วก็จะมีตัวไมค์อยู่ข้างในเนี่ยนี่ก็คือตัวไมค์นะครับอ่านี่คือตัวไมค์นะฮะอ่าแล้วก็ทำการแกะออกมาอย่างนี้นะฮะนี่ผมแค่นี้นะฮะอ่าไมค์ตัวนี้นะผมมันมันพิเศษอยู่อย่างหนึ่งนะผมก็คือมันมีตัวหนีบนะผมเอาไว้หนีบกับพวกแล็ปท็อปอะไรอย่างงี้นะพวกโน้ตบุ๊กนะฮะหนีบกับจอคอมก็ได้นะผมแต่ว่ามันไม่มีแต่หนีบได้นะกับไมค์ตัวนี้นะผมเป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะฮะแล้วก็สามารถปรับระดับได้สาม สามระดับนะ ไม่สามระดับดิ ปรับโหมดได้สามโหมดนะ ก็คือโหมดครับ โหมดแรกนะเป็นโหมด cardioid นะฮะ ก็จะคือจะรับจากด้านหน้าด้านเดียวนะฮะ อ่า ก็แค่นี้นะโหมด cardioid โหมดที่สองนะผมโหมด cardioid ลบสิบนะลบสิบอ่า ก็คือจะรับจากด้านหน้าด้านเดียวเหมือนกันนะผม แต่ว่าจะตัดเสียงรบกวนไปนะ ก็คือเราถ้าเรานั่งพูดอยู่ด้านหน้าอย่างนี้นะฮะ เราก็มันก็จะรับแต่เสียงเรานะฮะ แบบเสียงรบกวน รอบด้านก็จะถูกตัดออกไปนะ โหมดต่อไปครับผมโหมดที่สามนะ ก็คือโหมด omnidirectional omnidirectional นะฮะ ก็คือจะรับจากรอบด้าน รอบทิศทางรอบทิศทางเลยนะฮะ ก็คือถ้าเราพูดจากด้านข้างมันก็เข้าด้านด้านหน้าก็เข้าด้านข้างอีกข้างก็เข้าด้านหลังก็เข้าด้านใต้ก็เข้าด้านบนก็เข้าด้านทุกด้านแม่งเข้าหมดนะฮะ สำหรับไมค์ตัวนี้นะผมนอกจากจะจะหนีบได้แล้ว นอกจากจะหนีบได้แล้วนะผมก็สามารถวางตั้งโต๊ะได้ด้วยนะผมตรงนี้จะมีขาตั้งวางอยู่นะนี่เราก็วางไปได้เลยนะแล้วรูตรงนี้ล่ะรูตรงนี้มีไว้ทำอะไรนะผมรูตรงนี้มีไว้เสียบ microphone stand นะผมก็คือขาตั้งไมค์นั่นเองนะ ก็ ถ้าจะตั้งใหม่อย่างนี้เราไม่อยากหนีบเราไม่อยากตั้งโต๊ะนะแล้วก็ตั้งใหม่นะเอาซื้อขาตั้งแยกมาแล้วมันก็สามารถตั้งได้นะครับอ่าสำหรับไอ้รูตรงนี้นะผมมันคือไฟครับผมมันจะมีไฟ แอล อี ดี นะบ่งบอกนะว่า ว่าเสียงเรา peak หรือเปล่านะผมถ้าสีแดงกระพริบก็คือเสียงเรา peak นะฮะ ถ้าสีเขียวขึ้นค้างก็คือเสียงไม่ peak ไม่อะไรนะเสียงปกติทำงานได้อย่างราบรื่นมาดูตรงนี้กันบ้างนะผมด้านนี้จะมีรูเสียบสาย ยู เอส บี นะผมแล้วก็รูแจ็คเอาไว้เสียบหูฟัง เอาไว้เสียบหูฟังนะผมแล้วถ้าเราเสียบเข้าไปเนี่ยแล้วเราเสียบ ยู เอส บี กับคอมอยู่แล้วเราแล้วเอาแจ็คหูฟังมาเสียบนะเราก็จะได้ยินเสียงตัวเองนะก็คือเราพูดอะไรเราก็ได้ยินเสียงตัวเองหมดนะก็มีแค่นี้นะผมสำหรับตัวไมค์ตัวนี้นะฮะก็เดี๋ยวไป test เสียงให้ฟังกันเลยนะทีละโหมดทีละโหมดเลยนะว่าจะเป็นยังไงเสียงจะ ดีแค่ไหนอะไรอย่างนี้นะฮะโอเคไปกันเลยมากันที่โหมดแรกนะผมก็คือโหมด cardioid นะฮะอ่าด้านการตั้งค่าก็จะเป็น อย่างนี้นะฮะ ด้านการตั้งค่าที่ Windows ก็ตามนี้เลยนะผมการตั้งค่าที่ตัวอัดก็ เหมือนกันนะฮะเสียงก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะฮะ อ่า โอเค มาที่โหมดต่อไปนะผมนี่ก็คือโหมด cardioid ลบสิบนะฮะก็จะได้เสียงอย่างนี้นะฮะ ด้านการตั้งค่าก็ปรับ ที่ Windows เป็นหนึ่งร้อยนะฮะที่ตัวอัดก็หนึ่งร้อยนะฮะ โอเคก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ มากันที่โหมดสุดท้ายนะผมก็คือโหมด Omnidirectional นะผมจะเป็นโหมดที่รับจากรอบรอบด้านนะฮะโอเคก็จะได้ยินทุกอย่างเลยนะ เสียงก็จะเป็นอย่างนี้นะครับการตั้งค่าก็ ที่ตัว Windows ก็ปรับเป็นแปดสิบห้านะตัวอัดก็ปรับเป็นแปดสิบห้า แปดสิบห้าเหมือนกันนะโอเค ก็จะเป็นเสียงอย่างนี้นะโอเค ก็คงมีแค่นี้นะผมสำหรับการรีวิว Samson Go Mic นะผมสำหรับใครที่ชอบสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะอ่าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ Yo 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 hello โย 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 ฮัลโหล โย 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 โย